วันนี้มากี่คน
สี่คน
วันนี้ไอ้มาสี่คนติ
ครับช่างไฟ
สวัสดีครับ
ช่างไฟไปทำไฟฟาร์มหมู
โอเค แยกย้าย
เขาอัน
อืม
เขาเอาอันอ้วนประจำมันละอยู่ฟาร์มหมูก็เลยไป
อ๋อจ้ะ
ให้เขา
เพราะว่าไฟไม่มีแล้ววันนี้
ครับ
เพราะหนูมีแสงแล้ว <laughs> นี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เราซื้อต้องซื้อเหล็กเสริมนะ เหล็กเมื่อวานซื้อก็ไม่พอนะคะ เอฟ ซี ซื้อเหล็กเสริม เสริมเพราะอะไร เพราะอะไรพ่อ เหล็กตัวนี้เพราะอะไร เพราะผัวนะ เอฟ ซี นะ ผัวคนเดียวเลยค่ะ ระเบียงเนี่ยค่ะ เอฟ ซี เนาะ
ของเก่าเนาะมาเฮ็ดใหม่มันก็บ่ถึงมันสั่น
เออ
ขาดไปเรื่อยๆแล้ว
อืม ของเก่าเนาะมันก็
ไม่ท่าน
มันต่อบ่ได้แล้วนะ เอฟ ซี
ก็ได้แต่มันบ่พอ
มันบ่สวย
ครับดึงออกมันก็
อืม ใช่นี่ ซื้อมากี่เส้นพ่อห้าเส้นบ่ ซื้อมาห้าเส้นนะคะ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าตรงนี้ยาวนะคะ เอฟ ซี ยาว เราก็ทำยาวนะ มาแล้ว เอฟ ซี
เนี่ย
รับนี่นะคะ มาแล้ว
จำลายชื่อก็ได้วะ
นี่ ระเบียงพี่เพชรนะคะ
จำลาย
เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี คงงงใช่ไหม พี่นัททำยังไงใช่ไหม นะ พี่นัทจะไม่ ไม่ยอมแบบหยุดฝันเนาะ นะคะ เอฟ ซี เราต้องทำให้ได้ นี่ ที่มานะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูว่ามาจากไหน เอฟ ซี นี่แล้วเมื่อวานนี้ เอฟ ซี พี่นัทช่างมาแล้วเด้อนะ เอฟ ซี เมื่อวานพี่นัทไปรื้อบ้าน หนูไปรื้อบ้านนะคะ เอฟ ซี หนูไปเจอ เจออย่างหนึ่งนะคะ ที่ แม่ให้มา พ่อให้มา เออ แม่ให้มานะคะ เอฟ ซี ไอ้หนูจ๋า ไอ้ทำอะไร นี่
ทำเก็บของอยู่
ไอ้แนะนำเพื่อนไอ้ให้หน่อย สามตัวนี้ ที่แม่ให้มา นี่ นี่เซ็ตของอยู่ เซ็ตไฟอยู่นี่ อ่ะ นี่เพื่อนไทยอุดร นี่มันทำอะไรได้เป็นพิเศษ
อืม
นี่เอา
ปะปั๊บ เป้า
น่า
ปะปั๊บเป้า
อ่าแน่
ปะปั๊บเป้า
อ่าแน่อ่ะไอตัวนี้ชื่ออะไร
ยังไม่ได้ตั้งชื่อตั้งชื่อให้หน่อย
เออ ตั้งชื่อให้หน่อยนะ
ปะปั๊บเป้า
อ่าแน่เออ
ปะปั๊บเป้า
อ่าแน่
ปะปั๊บเป้า
อ่าแน่ นั่น มีหลายหน้านะ เอฟ ซี เอาสองตัวแล้ว นี่
ปะปั๊บเป้า
อ่า
แต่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 
ได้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 
แต่แต่แต่ปะปั๊บ ปะปั๊บ
นี่
ปะปั๊บ
อ่าแน่เห็นไหม
ปะปั๊บ
อ่าเห็นไหมไป เอฟ ซี
บีหนึ่งบีสองบีสาม
นี่ที่แม่ให้มา เอฟ ซี หนูสีบอกให้ หนูตั้งไว้ก่อน คุณอย่าหล่นไปนะ นะคะ เอฟ ซี แม่บอกว่านะ ถ้าเครียด หรือถ้าอะไรก็แล้วแต่ให้ดูสามตัวนี้ไว้นะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ อะไร ตุ๊กตาสามตัวนี้มีความหมายนะคะ เอฟ ซี มีความหมายยังไงรู้ไหมนะคะ มันเปลี่ยนหน้าได้นะคะ เอฟ ซี เหมือนคนเราชีวิตก็มีเปลี่ยนนะคะ การคบคนการอะไรก็นี่ เอฟ ซี นี่หนูจะทำให้ดูเด้อปึ๊บนี่อ่านะ เอฟ ซี นี่นี่นะนี่นะ เอฟ ซี คนเรามีทั้งยิ้มนะคะ เอฟ ซี มีทั้งสุขนะคะ เอฟ ซี มีทั้งทุกข์นะคะนี่มีทั้งหน้าแดงหน้าดำกัน แต่เราไม่หน้าแดง เอฟ ซี เราจะเป็นหน้าขาวอย่างนี้ เราจะน่ารักตุมินะคะ เอฟ ซี เนาะนี่นะคะ แม่ให้มา นี่ตัวหนึ่งนี่นี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ แม่บอกว่าเอาไว้นะคะ เอฟ ซี นี่ พี่นัทชอบตุ๊กตานะ เอฟ ซี หนูจะบอกให้เนาะแม่ไม่รู้ไปเอามาจากไหน แม่ไม่รู้ไปสรรหามาจากไหนให้พี่นัทนะคะ เอฟ ซี แม่ก็คือแม่ เขาคิดว่าเราเป็นลูก เขาก็คิดว่าเรายังเป็นเด็กเหมือนเดิมนะมองสามตัวนี้ไว้ นี่เด้อ้ายหนูรู้แล้วจะให้มันชื่ออะไรนี่คุณนะทำโอเค ไอตัวนี้ไอคุณนะทำโอเค
ฤทธิ์
ฮะ
ฤทธิ์
เออ
สี
เออ
ด้วง
แมนตี <laughs> เอามันชื่อนี้สิ
ฤทธิ์
ฤทธิ์
พี่ฤทธิ์
พี่ฤทธิ์
พี่สี
พี่สี
ด้วง
เออ รวมเป็น
ฤทธิ์ที่ด้วง
<laughs> หมดกัน หมดกัน อุตส่าห์เดินข้ามน้ำข้ามทะเลมา หมดกัน ชีวิตพวกเจ้าเป็น
ฤทธิ์สีด้วง
ดวงตายหมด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  เอฟ ซี หมดกันอุ้ยแต่มุมนี้บ้านเราสวยด้วยนะ
ติดลิขสิทธิ์เปล่าตุ๊กตาน่ะ
บอบอบอมันไม่มีรถอ๋อถ่ายเยอะพอดีติดดิติดไปแล้ว
ถ่ายเยอะบดีเด้อ ติดเหลืองเด้อ
เออมันได้เหลืองในฟ้า เขียว ชมพู <laughs> พอติด <laughs> บ้าบ้าบ้าขำๆเช้าเช้านี้นะคะ เอฟ ซี ช่างมาแล้วเป็นไง คุณฮะคุณคุณต้องการระเบียง คุณถามเมียสักหน่อยนึงไหมขนหน้าแข้งเป็นไงตอนเนี้ยฮะ
เอาน้ำลดเดี๋ยวเขางอก
<laughs> นี่ไอเอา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 ที่มาของแหล่งเงินให้เราดูหน่อยนี่นี่ เอฟ ซี นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี อย่ามาขำหนูเด้นี่ที่มาของแหล่งเงินหนูนี่ เอฟ ซี นี่หนูไม่เปิดให้ดูหรอกนี่ที่มาของแหล่งเงิน
นี่ ตอนนี้เป็นแหล่งเงินพอตกกลางคืนมาเพื่อนจะเป็นแหล่งใส่เกียรติ
เออ
ก็ใส่เกียรติ
นะหนูไม่เปิดให้ดูหรอกนะ เอฟ ซี หนู มีเท่าไหร่นะคะหนูก็ใส่ใส่ไว้นะคะ เอฟ ซี จำจำเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าก๊อกที่สองของเรานะคะ เอฟ ซี นี่นะคะไปแล้วค่ะ เอฟ ซี เหล็กห้าเส้นบ่เหลือแล้วค่อยอ่ะนะคะอ่ะเก็บไว้ที่เดิมนะคะ เอฟ ซี ไปนะคะ เอออ่ะจบคลิปให้หน่อยแอบเดินหนุ่มหนุ่มจ๋า หนุ่มทำอะไรเหรอ
ไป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 
อ่าไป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 จบคลิปให้หน่อยเร็ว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  ดีใจไหมมีระเบียงแล้วอ่ะ <laughs> อ่าเฮ้ยนี่ เอฟ ซี จำไว้นะ กำลังจะกลับมาแล้ว เอฟ ซี ระเบียง ระเบียงอะไรไอ้ ผับอะไรตอนเนี้ยจะตั้งชื่อผับอะไร ฮะผับยังเร็วๆขออีกหนึ่งนาทีจบแล้ว ผับอียัง
ตัวตัวมานี่แล้วไปกวนเพื่อนตัว้
เอ ยเอ้ยเอ้ย
ตัวตัวแล้ว
โถ <laughs> เอฟ ซี จะให้ดูพี่เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูพี่โถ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  โถโถโถ พี่โถหนูหล่อมากเลยวันเนี้ย หล่อจริงๆไหนล่ะไปไหนแล้วล่ะ ไหนโอ้โห
จะเล่นน้ำไหม
โอ้ยเมื่อกี้มันเมื่อกี้ยังไม่เมื่อกี้ยังดำกว่านี้นะตอนนี้แห้งแล้วเออเฮ้ย ไปลงน้ำมา เอฟ ซี เอ้ย ป้าเสียขอบคุณครับ ไป อ้าวพี่หนูลืมต้มแกงจืดให้เดี๋ยวอุ่นแกงจืดให้ก่อน นี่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 เอา นี่ใส่หม้อไว้รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินข้าวอิ่ม อุ่นก่อนอุ่นก่อน กินแค่นั้นอาจจะอิ่มจริงอ่ะ ฮะ รอก่อนรอก่อน คุณคุณไม่ทำอะไรมาเนี่ยฮะ
ล้างน้ำแม่ไปล้างน้ำแม่
ไปไปไปลงน้ำเหมือนเดิมไปไปไป โอ้ยมีตะกร้าหมากมาด้วยเนาะพี่เนาะ ปาดบ่อดเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่คือตะกร้าข้าวของพี่เขาเด้อ โอ้ยเมียแต่งสำรับข้าวมาให้ขอบคุณนะครับ ฮะ โอเคขอบคุณค่ะลุง